สวัสดีครับ พี่เป็นต่อนะครับจาก Balloonie TV วันนี้พี่เป็นต่ออยู่กับ
หนูชื่อน้องโมจิค่ะ
วันนี้นะครับน้องโมจิใส่ชุดไดโนเสาร์นะครับพี่เป็นต่ออยากจะแนะนำน้องโมจิให้รู้จักกับเพื่อนเป็นต่ออีกคนนึงมาแล้วดึงดึงดึงน้องได วันนี้เราไม่ได้มีไดโนเสาร์แค่2ตัวพี่เป็นต่อจะมา review ไดโนเสาร์ตัวยักษ์ใหญ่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 น้องโมจิอยากเห็นไหมครับ
อยากเห็น
เดี๋ยวเราจะมา review นะครับเจ้าไดโนเสาร์ตัวขนาดยักษ์ใหญ่นะครับแกะเลย แล้วลองมาดูกันนะครับว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอ้แม่เจ้าตัวใหญ่มากใหญ่จริงครับแต่ตอนนี้นะครับรูปร่างเรายังดูไม่ออกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้นี่โมจิกลัวครับอันนี้เป็นส่วนหัวนะครับแค่หัวก็ใหญ่กว่าหัวน้องโมจิแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นขาโอ้อันนี้เป็นหาง อันนี้คือหางอันนี้คือหางใช่ไหมครับมันยังไม่พอนะครับนี่อันนี้มีแขนด้วย เดี๋ยวเราจะต้องเติมนะครับก๊าซฮีเลียมเข้าไปนะครับก๊าซฮีเลียมก็คือเป็นก๊าซที่บรรจุเข้าไปในลูกโป่งนะครับทำให้ลูกโป่งลอยได้แล้วก็ไม่ติดไฟด้วยนะครับตอนนี้เราพร้อมที่จะไปเติมก๊าซฮีเลียมกันไหมครับ
โอเค
โอเค bye bye ไปกันเลย หลังจากที่เรานะครับใส่ก๊าซฮีเลียมเข้าไปที่ไดโนเสาร์ก็สามารถที่จะลอยได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่ต่อจะประกอบส่วนหางนะครับให้เข้ากับลำตัวนะครับ
ขอบฟ้า ต้องกลายเป็นเขาที่พาไป
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้น้องโมจิสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกค่ะเป็นยังไงบ้างครับ review ไดโนเสาร์ตัวยักษ์ใหญ่ใหญ่โตมโหฬารเลยน้องๆทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับสำหรับน้องๆทางบ้านนะครับอยากเห็นพี่เป็นต่อนะครับ review ลูกโป่งรูปอะไรอย่าลืมพิมพ์ด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ พี่เป็นต่อน้องไดน้องโมจิและพี่ไดโนเสาร์ ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย บ๊ายบาย